สวัสดีจ้ะทุกคน เข้าป่าไปด้วยกัน วันนี้จะมาทำอะไรให้ทำกับข้าวจ้ะ ไก่ต้มโค้กจ้ะ ไม่รู้จะออกมาเป็นไงสูตรคนเข้าป่าไปด้วยกันจะมาดูจะมีอะไรมั่งมีไก่หนึ่งตัวแล้วจ้ะ ไก่หนึ่งตัวแล้วก็มันฝรั่งจ้ะ อันนี้ก็ สามเกลอจ้ะ หอม รากผักชี กระเทียมพริกไทยจ้ะ นี่จ้ะเอาลงไปผัดเลยจ้ะ ผัดให้หอมเลยจ้ะ ผัดให้หอม ผัดเสร็จแล้วนะจ๊ะ เอาน้ำล้างครกใส่ลงไปจ้ะ ผัดให้หอมเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เอาไก่จ้ะ ไก่ใส่ลงไปในที่เราผัดสามเกลอจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไปแล้วก็ เอามันฝรั่งใส่ลงไปเลยจ้ะ มันฝรั่ง ใส่มันฝรั่งเสร็จแล้วก็ นี่จ้ะ ใส่น้ำโค้กลงไปจ้ะ เดี๋ยวดูก่อน มันจะฟูจะฟ้าป่ะ น้ำโค้กไม่รู้จะใส่ประมาณเท่าไหร่จ้ะ แต่ใส่ให้ต้มตัวไก่อะจ้ะไอ้ให้ท่วมตัวไก่อะจ้ะ เนี่ยจ้ะใส่ลงไปจ้ะ ไก่ต้มน้ำโค้กจริงๆจ้ะ ขวดน้ำโค้กเนี่ยจ้ะ2 ลิตรจ้ะนี่ก็ เหลือประมาณเท่านี้ เดี๋ยวดูก่อนจ้ะเอาแค่นี้ก่อนจ้ะเนี่ยจ้ะ ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่นี่จะผงนัว ชูรสจ้ะชูรสชูใจ ใส่ลงไป2แล้วก็ นี่เป็น เครื่องต้มซุปของที่เยอรมันนะจ๊ะ มันเหมือนน้ำซุปต้มน้ำซุปบ้านเราเหมือนก้อนขนอนเลยจ้ะ จะใส่ลงไป เท่านี้จ้ะ ใส่ลงไป แล้วก็ จะใส่อันนี้จ้ะ ซอสถั่วเหลืองจ้ะ กะเอาจ้ะ แค่นี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวเค็ม เอาจ้ะมารอดูตอนสุกกันจ้ะ นี่จ้ะไก่ต้มน้ำโค้กของเราก็สุกแล้วจ้ะ แล้วก็มีเครื่องเคียงก็มี ผัด หน่อไม้ฝรั่งใส่เห็ดมันปูจะเป็นเครื่องเคียงจ้ะ นี่ก็คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ มีพริก มีน้ำปลาร้า มีน้ำปลา ชูรส มะนาว แล้วก็ใส่ถั่ว ใส่ถั่วลิสงลงไปจ้ะ ออกเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆจ้ะ แล้วก็มีเนี่ยจ้ะน้ำซุป แล้วก็ผักสลัดของแฟนจ้ะ ดูจ้ะ ดูว่ามันน่ากินป่ะ อร่อยจ้ะ น้ำซุปอร่อยมาก นี่จ้ะ มาจ้ะ มากินข้าวด้วยกันจ้ะ อู้ ทำไมมัน นี่จ้ะ จ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ เอาไก่ต้มน้ำโค้กมา ใครอยากกินก็ทำกินจ้ะ สไตล์ของตัวเองเลยจ้ะ คลิปนี้คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ ผิดพลาดประการใดคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยจ้ะ คลิปนี้ก็อวยพรให้ผู้ชมทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ ขอลาไปก่อนจ้ะ จะกินไม่กินให้ดูจ้ะ กินตะกะมุมมาม ไม่กล้าเข้ากล้องจ้ะ 10 นิ้ว ก็เลยไม่กินให้ดูจ้ะ ไงก็ขอจบคลิปไปก่อนแค่นี้จ้ะ สวัสดีจ้ะ